เป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปีแบบแฮปปี้และอบอุ่นสุดๆ ค่ะสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่มีครอบครัวคนสนิทรวมไปถึงหวานใจอย่างหนุ่มไมค์ภัทรเดชร่วมด้วย งานนี้หนุ่มไมค์เองออกปากชวนปุ๊กลุกไปเดินห้าง และฝ่ายหญิงค่ะก็ชวนเข้าไปลองสร้อยแบรนด์ดังเรียกว่าเป็นเส้นที่ถูกอกถูกใจ อยากได้แบบสุดๆ แต่ถูกทางหนุ่มไมค์เบรกไว้ทันทีพร้อมส่งสัญญาณพนักงานรัวๆก่อนที่จะคิดแผนหลอกปุ๊กลุกว่าจะขอแยกไปดูโทรศัพท์สักแป๊บแล้วค่อยกลับมาเจอกัน จากนั้นค่ะในช่วงค่ำหนุ่มไมค์ก็ยกเค้กมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับปุ๊กลุกก่อนที่จะส่งมอบของขวัญให้ทำเอาเจ้าตัวกรี๊ดลั่นเพราะเป็นเส้นที่อยากได้แต่เปิดออกมาเจอช็อต feel หนักมากค่ะเพราะว่าโดนหลอกก่อนที่หนุ่มไมค์เองค่ะจะหยิบสร้อยแบรนด์หรูที่ปุ๊กลุกอยากได้ออกมาให้เพราะตั้งใจจะให้เลือกของขวัญที่ชอบเองแต่เป็นคนเปย์ให้อยู่แล้วทำเอาสาวปุ๊กลุกดีใจแบบสุดตัวถึงขั้นเข้าไปสวมกอดก่อนที่คนรอบข้างจะออกปากแซวว่าจะให้อะไรเป็นการตอบแทนทันใดนั้นค่ะสาวปุ๊กลุกก็คุกเข่าเอ่ยประโยคเด็ดแต่งงานกับผมนะครับพร้อมกับสวมแหวนให้กับหนุ่มไม้แล้วก็สวมกอดกันค่ะซึ่งทางหนุ่มไม้เองเนี่ยก็อวยพรกลับว่ามีความสุขมากๆกับทุกๆวันดูแลสุขภาพด้วยอยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิตเลย งานนี้ค่ะเรียกเสียงเฮสนั่นโดยเฉพาะคุณพ่อของสาวปุ๊กลุกเองที่ยืนปรบมือยิ้มแก้มปิเลยทีเดียวค่ะ
แต่งงานกับผมนะคะแต่งงานกับผมนะคะแต่งงานนะ
ความสุขมากๆทุกวันขอให้ดูแลสุขภาพด้วยอยู่ด้วยกันเป็นนานๆโอ้ย มีคนฟังเยอะขออยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิตเลย